ครับผมอาจารย์โอ๊กนะฮะเบอร์ติดต่ออาจารย์โอ๊กศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า หนึ่ง เก้า หก สี่ ห้านะครับเบอร์ใหม่นะฮะเบอร์เก่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับ นะครับทีนี้มาดูเรื่องต่อไปที่นักเรียน โทรมาถามอาจารย์ว่าอาจารย์ครับแล้วผมจะเปลี่ยนเลขฐานสิบเนี่ยเป็นฐานห้าเนี่ยทำอย่างไร นะครับอาจารย์ก็บอกว่าหนูจะเปลี่ยนฐานสิบเป็นฐานห้าหนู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 เอาห้าเนี่ยหารไปเรื่อยๆนะครับหารไปเรื่อยๆดังตัวอย่างนี้นะครับ สามพันสามร้อยยี่สิบ อยู่ในฐานสิบนะลูกอันนี้คือเลขฐานสิบเขาว่าให้ทำเป็นอยู่ในเลขระบบฐานห้านะครับหนูก็เอา สาม สอง สามพันสามร้อยยี่สิบ หารด้วยห้าหารสั้นนะฮะ สาม ห้า หก สามสิบเหลือเศษสามถูกไหมฮะห้า หก สามสิบเหลือเศษสอง ห้า สี่ ยี่สิบหารลงตัวหนูเขียนเศษตรงนี้ว่าเป็นเศษศูนย์ตามทันนะครับ ตามทันนะครับนี้เอาห้าหารต่อครับ ห้า หนึ่ง ห้าเหลือเศษหนึ่งตรงนี้ถูกไหมฮะเหลือเศษหนึ่งตรงนี้ ห้า สามสิบห้า สิบหกลบสิบห้าเหลือเศษหนึ่งตรงนี้ ถูกไหมฮะพอห้า หนึ่ง ห้าหนูหารไปได้อย่างนี้ปุ๊บห้า สามสิบห้า ใช่ไหมฮะสิบหกลบห้าเหลือเศษหนึ่ง ห้า สอง สิบถูกไหมฮะห้า สอง สิบ สิบสี่ลบสิบเหลือเศษอะไรครับสี่หนูก็ใส่เศษตรงนี้ นะครับทีนี้หนูเอาห้าหารต่อครับ ห้า สอง สิบถูกไหมฮะเอาสิบสามลบสิบเหลือเศษ สามตรงนี้หนูใส่สามตรงนี้ ห้า หก สามสิบเหลือเศษอะไรฮะสองหนูก็ใส่ตรงนี้ ห้า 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 ยี่สิบห้าเหลือเศษหนึ่งทำทันนะฮะห้า หนึ่ง ห้าเหลือเศษศูนย์ เพราะฉะนั้นการทำเลขฐานสิบเป็นฐานห้าหรือการทำเลขฐานสิบเป็นฐานสองก็ดีฐานสี่ก็ดีฐานหกก็ดีฐานสิบสองก็ดี เวลาหนูหารเสร็จแล้วหนูต้องล่างเอาคำตอบจากล่าง ขึ้นไปบน เอาคำตอบจากล่างไล่ขึ้นไปบนหนูดูเขาไล่นะครับล่างคือตัวนี้หนึ่งตัวนี้ศูนย์คือตัวนี้ หนึ่งตัวนี้ก็คือมาใส่ตรงนี้สอง สี่ ศูนย์แล้วใส่ฐานด้วยครับว่าเป็นฐานห้านะครับทีนี้มาดูเลขฐานต่อไปที่นักเรียนมาถามอาจารย์โอ๊คว่าอาจารย์โอ๊คครับ ไอ้เลขฐาน สองเนี่ยจะทำเป็นฐานสิบทำยังไง นะครับครูก็บอกหลายครั้งแล้วว่าให้นักเรียนใส่ศูนย์ใส่หนึ่งใส่สองตรงนี้ นะครับอันนี้เป็นวิธีลัดนะฮะหนูจะได้มองง่ายๆหนูก็ดูหนึ่งคูณฐานสองยกกำลังสองก่อนถูกไหมฮะก็ได้ตัวนี้ออกมาบวกด้วยศูนย์คูณฐานสองยกกำลังหนึ่งถูกไหมฮะแต่เขาไม่นิยมเขียนนะ บวกด้วยหนึ่งคูณฐานสองยกกำลังศูนย์นะอันนี้คือหนึ่ง คูณฐานสองยกกำลังศูนย์ ไอ้ ไอ้สองยกกำลังศูนย์เนี่ย อะไรยกกำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งถูกไหมฮะหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้อะไร ก็ได้หนึ่งตัวนี้ไง ถูกไหมฮะเพราะนั้นสองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณหนึ่งได้สี่ ศูนย์เราก็ไม่ต้องไปบวกมันต้องมาบวกกับหนึ่งตัวนี้ก็ได้ห้าตามทันนะครับทีนี้สองข้อนี้นักเรียนลองไปคิดดูนะครับทีนี้เรามาดู ข้อที่สี่นะฮะหนูก็ใส่ศูนย์ใส่หนึ่งใส่สองใส่สามลงไป นะครับก็เป็นหนึ่งคูณฐานสองยกกำลังสามบวกศูนย์คูณฐานสองยกกำลังสองบวกหนึ่งคูณฐานสองยกกำลังหนึ่งบวกหนึ่งคูณฐานสองยกกำลังศูนย์นะครับสองยกกำลังสามแปลว่าสองคูณสองคูณสองได้แปด ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ สองคูณหนึ่ง อ่าสองสองเป็นสี่ศูนย์คูณสี่ก็ได้ศูนย์สองคูณหนึ่งได้สองหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งหนูก็บวกกันได้เป็นสิบเอ็ดนะครับโอเคนะครับ